ถึงเรื่องอุบัติเหตุที่โคราชแต่ในมุมดีๆก็มีเหมือนกันนะฮะสำหรับพี่น้องชาวโคราช
ใช่ค่ะ อืม
คือตรงบริเวณอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีครับผู้ชมฮะจังหวัดนครราชสีมาทางด้านของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขามีการเปิดจ่ายระบบไฟฟ้าใต้ดินนะครับนี่
ใช่ค่ะ
การเปิดจ่ายระบบไฟฟ้าใต้ดินตามโครงการสำคัญก็คือมหานครไร้สายแต่ครั้งนี้เป็นโคราชมหานครไร้สายโดยทางท่านผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคคุณสมพงษ์ปรีเปรมเนี่ยมาเป็นประธานในการเปิดจ่ายกระแสไฟ
ใช่ค่ะ อืม
พูดง่ายๆก็คือว่า สายไฟจะลงดินถูกไหมฮะและที่สำคัญก็คือทุกคนจะรู้ก็คือพอสายไฟลงดินเนี่ยแน่นอนอันเนี้ยมันจะทำให้ทัศนียภาพตรงบริเวณดังกล่าวเนี่ยนะฮะสวยงามขึ้น
ใช่ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญเนี่ยนะครับในเส้นทางตรงเนี้ยฝ้ายเห็นบอกว่าก็คือบริเวณถนนราชดำเนินช่วงที่ 1 เนี่ยนะฮะเขามีการถอนเสาไฟฟ้าต้นสุดท้าย
ช่วงที่ 1
ตรงบริเวณนี้ด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นโครงการคือเอาพวกเสาไฟฟ้าลงดินแล้วก็เป็นการเดินสายใต้ดินเนี่ยนะคะไม่ให้ทัศนียภาพมันถูกบดบังซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าทางด้านของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขาได้นำร่องแล้วในเมืองใหญ่หลายแห่งมีทั้งหมดก็คือมีเชียงใหม่มีโคราชพัทยาหาดใหญ่อย่างของโคราชเองก็เรียกว่าเป็นเฟสแรกก็แล้วกันค่ะ
อ๋อ นี่ อ๋อ นี่ คือช่วงคุณผู้ชมดูภาพประกอบไปด้วยนะฮะนี่พี่น้องชาวโคราชคือเรื่องของการจ่ายระบบไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยก็คือจะต้องเอาเสาข้างบนออกและไฟฟ้าจะต้องลงดินช่วงถนนราชดำเนินช่วงหนึ่งก็คือสี่แยกคลังพลาซ่า
ใช่ค่ะ อืม คลังพลาซ่า
ถึงแยกตลาดแม่กิมเฮงนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเขามีวิธีแบบถอนเสาออกด้วยนี่นะครับ
อา
ที่สำคัญก็คือว่านอกจากนี้เห็นบอกว่าทางด้านของโครงการพัฒนาระบบไฟฟ้าในเมืองใหญ่ซึ่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยเขาจะต้องสานต่อเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าโดยเฉพาะในพื้นที่ของเทศบาลนครราชสีมามีวงเงินลงทุน
วงเงินลงทุนคือ 2,433 ล้านบาทนะคะระยะเวลาดำเนินการเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่กันยา 62 แล้วก็ตั้งใจก็คือวางแผนให้สิ้นสุดมิถุนายนปี 2564 ค่ะ
ก็เป็นเมืองใหญ่เป็นเมืองเศรษฐกิจเป็นเมืองที่ศูนย์กลางของภาคอีสานนะครับ เราก็มองว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยเราก็จะทำเคเบิลใต้ดินในเมืองใหญ่ๆหลายเมือง โคราชก็เป็นเมืองสำคัญเมืองหนึ่งใน4เมือง ซึ่งโครงการนี้เราใช้เงินลงทุนทั้งหมดประมาณ 2,400 ล้าน ทำเคเบิลใต้ดินระยะทางประมาณ 17 กิโลเมตร 21 เส้นทาง ซึ่งตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็วันนี้ก็เป็นกำหนดเปิดการจ่ายไฟครับไฟฟ้าใต้ดินมันก็มีจุดเด่นตรงที่ว่า โอกาสที่จะเกิดไฟดับก็น้อยลง มีความปลอดภัยน้อยลงเมื่อไม่มีเสาไม่มีสายก็ไม่มีสายสื่อสารก็จะเห็นว่าสภาพบ้านเมืองก็จะดูสวยงามขึ้นและที่สำคัญระบบไฟฟ้ามีความมั่นคงขึ้นและก็ปลอดภัยขึ้นครับผู้ใช้รถใช้ถนนข้างทางเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงว่าจะต้องไปวิ่งกับรถชนเสาหรือว่ามีสายสื่อสารขาดลงมาโดนชาวบ้านนะครับลาดนี้เราทำครบเลยทั้ง17 เส้นทางทั้ง 21 เส้นทางระยะทาง 17 กิโลก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ทำเคเบิลใต้ดินเยอะมากนะครับเทียบกับเมืองอื่นๆนะครับ
โอ้นี่โคราชพี่น้องโคราชโชคดีจังเลยเยอะเทียบกับเมืองอื่นๆเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่าเส้นทางทั้งหมด17กิโลกว่าตามที่ท่านผู้ว่า
อืม ใช่ค่ะ การไฟฟ้าค่ะ
บอกเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะประเด็นก็คือให้คุณผู้ชมดูเนี่ยนะให้บอกว่าแล้วส่วนอื่นถ้าเป็นในส่วนของไฟฟ้าเหนือดินเขาจะมีการปรับปรุงระบบจำหน่ายไฟฟ้าเหนือดินด้วยนะครับเห็นบอกว่าทั้งหมดนี้เนี่ยมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งทำให้พี่น้องชาวโคราชมีชีวิตที่ดีขึ้นส่วนนี้คือเสาต้นสุดท้ายในโครงการระยะที่1 ที่เขาต้องถอนออก
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาทำแถวปิ่นเกล้าบ้างก็ได้นะฮะ <laughs> ใส่เยอะเหลือเกินนี่อ๋อนี่เขาดึงออกหมดเลย
ที ละช่วงทีละช่วง ค่ะ
คุณผู้ชมฮะกลับมาอีกเรื่องหนึ่ง ไปดูที่